ต่อจากนี้เป็นการบรรยายธรรมะโดยพระอาจารย์ Bhuriwattano ภิกขุ หรือหลวงพี่หมอประจำวัดท่าประชุมบ้านดอนดูอำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่น ขอเรียนเชิญสาธุชนทุกท่านสดับรับฟังได้ณบัดนี้
เจริญพรญาติโยมกัลยาณมิตร วันนี้อาตมาจะมาแลกเปลี่ยนเรื่อง หลักการที่สำคัญสำหรับพุทธศาสนาก็คือ การไม่เบียดเบียนไม่เบียดเบียน ไม่เบียดเบียนเนี่ยมีความสำคัญในพุทธศาสนามาก เมื่อวันมาฆบูชา ในการ เทศนา โอวาทปาติโมกข์ เราอาจจะเคย ได้ยินหรือเคยได้รู้ ว่าพระพุทธองค์ทรง ตรัสเกี่ยวกับ หัวใจของพุทธศาสนาก็คือ ไม่ทำความชั่วทั้งปวงละเว้นความชั่วทั้งปวง มุ่งมั่นสร้างความดี ความเป็นมีกุศล แล้วก็ทำจิตใจให้บริสุทธิ์ครับคือ ละความชั่วทำความดีแล้วทำจิตใจให้บริสุทธิ์นั่นเองซึ่งเป็นหัวใจของพุทธศาสนา แต่ว่าอาจจะ ไม่กี่คนที่จะรู้ว่า ในการเทศครั้งเดียวกันเนี่ยพระพุทธองค์ทรง ประกาศ สิ่งที่เรียกว่าอุดมการณ์ของพุทธศาสนาด้วยเหมือนกันเป็นอุดมการณ์4ประการ คือ4หลักการที่เป็น เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ของพุทธศาสนา นะครับเป็นจุดที่ชาวพุทธทุกคนควรจะ พัฒนา ให้สภาวะธรรมเหล่านี้ เกิดขึ้น4อย่างนี้มีอะไรบ้างก็คือ1สงบ2คือความอดทน3คือการไม่เบียดเบียนและ4ก็คือนิพพาน นั่นเอง วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับความไม่เบียดเบียน การไม่เบียดเบียนเนี่ยต้องไม่เบียดเบียนทั้งตนเอง แล้วก็ไม่เบียดเบียนผู้อื่น แล้วก็ไม่เบียดเบียนสิ่งแวดล้อมด้วย คือในการดำรงชีวิตเนี่ย เราจะต้องดำรงชีวิต โดยที่ไม่เบียดเบียนใคร และมันเริ่มต้นจากการไม่เบียดเบียนตัวเองก่อน หลายคน อาจจะ ลืมไปว่าเราจะไม่เบียดเบียนผู้อื่นคือทำได้ดีมากไม่เบียดเบียนผู้อื่น แต่ว่า กลายเป็นว่ามาเบียดเบียนตัวเอง ในการทำเช่นนั้น หมายความว่ายังไง ตัวอย่างเช่น เราอาจจะ ที่ทำงานเรา เป็นคิดว่าเราเป็นคนที่ดีแล้วเราก็ไปทำงาน หนัก มากกว่าคนอื่นนะครับคือไม่เบียดเบียนไม่อยากจะเบียดเบียนผู้อื่นก็ไปทำงาน หนัก กว่าที่เราควรจะทำนะครับ เพื่อที่ว่าเราจะได้ไม่เบียดเบียนผู้อื่นแล้วเราจะได้เป็นการช่วยเหลือผู้อื่นด้วย แต่ว่าการทำเช่นนั้นถ้าเราทำไปจนถึงขั้นที่ว่ามันมีผลกระทบต่อสุขภาพของเรามีผลกระทบต่อ ครอบครัวของเรา และมีผลกระทบต่อ การที่ว่าทำให้ การทำงานเป็นทีมในองค์กร มีความเสียหาย คือทำให้ทุกคนในทีมมีความรู้สึกว่าไม่ต้องทำก็ได้มีเดี๋ยวก็มีคนมาทำให้ ถ้าสิ่งนั้นเกิดขึ้นมันก็เป็นการเบียดเบียนตนเองนะครับ แล้วก็ อีก สถานการณ์หนึ่งก็คือว่าเวลามีอะไรฉุกเฉินเนี่ยเรา จะไปช่วยเหลือคนอื่นเนี่ยเราต้อง แน่ใจว่าเราสามารถช่วยเหลือตัวเองได้ก่อนคือว่าเราอยู่ในสถานะสภาวะที่จะไปช่วยเหลือคนอื่น ตัวอย่างที่ชัดเจนเลยก็คือว่าอย่างเวลาเราไปขึ้นเครื่องบินทุกครั้ง แอร์โฮสเตสก็จะขึ้นมาแล้วก็จะ มาสอนวิธี ปฏิบัติในยามฉุกเฉินเขาก็จะพูดทุกครั้งว่าเวลาให้แมสออกซิเจนนี่มันตกลงมาเนี่ย เราให้ใส่ตัวเราเองก่อนที่เราจะไปช่วยคนอื่นจะไปช่วยใส่ให้คนอื่นนะครับ คือเราจะต้องสามารถดูแลตัวเองได้ก่อนที่เราถึงจะไปช่วยคนอื่นได้นะครับ แล้วการไม่เบียดเบียนเนี่ย เป็นเรื่องที่สำคัญเพราะว่ามันจะทำให้เกิด สภาวะที่เป็นสันติสุข นะครับสภาวะที่เป็นปกติ หรือสภาวะที่ ทุกคนรู้สึกว่าปลอดภัย ซึ่งเป็นสภาวะสำคัญที่จะทำให้ เราสามารถปฏิบัติธรรมได้ไม่เช่นนั้นเราจะไม่สามารถปฏิบัติธรรมได้เลย ถ้าไม่มีสภาวะที่ สันติภาพเช่นนั้นสภาวะที่ปกติหรือเป็นสภาวะแห่งศีลนั่นเอง การจะมีศีลได้เนี่ยจะต้องไม่เบียดเบียนทั้งกายวาจา ศีลไม่ว่าจะกี่ข้อวัตถุประสงค์ก็คือเพื่อสร้าง สภาพที่ ปกติสภาพที่ไม่เบียดเบียน สภาพที่เหมาะที่จะสามารถปฏิบัติธรรมได้สภาพที่ทุกคนมีความรู้สึกว่าปลอดภัย เอาละครับวันนี้ก็ ใช้เวลามาพอสมควรแล้ววันนี้ก็พูดถึง หลักการที่สำคัญคือการไม่เบียดเบียนซึ่งเป็นหลักการที่สำคัญมากๆของพุทธศาสนา ซึ่ง หลักการนี้ก็จะต้อง เป็นการไม่เบียดเบียนทั้งตนเองทั้งผู้อื่นแล้วก็ทั้งสิ่งแวดล้อม แล้วการไม่เบียดเบียนตัวเองเนี่ยสำคัญมากๆเพราะว่าถ้าเราไม่ เริ่มจากจุดนี้ เราก็จะไม่สามารถอยู่ในฐานะที่จะไป ไม่เบียดเบียนผู้อื่น อย่าง คือเราก็จะอยู่ในฐานะที่จริงๆเบียดเบียนผู้อื่นคือเราจะต้อง ตกที่นั่งลำบากแล้วก็คนอื่นก็จะต้องมาช่วยเรานะครับนั่นก็เป็นการเบียดเบียนผู้อื่น อย่างหนึ่ง ดังนั้นเราต้องช่วยตัวเองให้ได้ก่อนต้องยืนอย่างมั่นคงบน ขาของเราเองเป็นที่พึ่งของตัวเราเองให้ได้ก่อนแล้วเราถึงจะมี โอกาสที่จะไป ช่วยเหลือผู้อื่น แล้วก็การเบียดเบียนทำให้เกิดสภาวะที่ ปลอดภัยสำหรับทุกคนเป็นสันติเป็นความปกติเป็นศีล สภาวะแห่งศีล ที่จำเป็นแล้วก็ ที่เหมาะสมแก่การปฏิบัติธรรม จะทำให้เราสามารถ เดินทางในมรรคที่เป็น องค์แปดหรือทางสายเอก ทางสายกลาง ที่พระพุทธองค์ทรง ตรัสสอนพวกเราไว้ ด้วยพระกรุณาด้วยพระมหากรุณาธิคุณ วันนี้ใช้เวลามาพอสมควรแล้ว ขอให้ญาติโยม จงมีสติปัญญา มัน ปฏิบัติฝึก นำหลัก ไม่เบียดเบียนมาใช้ในชีวิตประจำวันของโยม แล้วก็ขอให้ มีสุขภาพแข็งแรง มีความเจริญในหน้าที่การงาน และคิดสิ่งใดที่ ถูกต้องตามทำนองคลองธรรม ก็ขอให้ สม ความปรารถนานั้น เถิดเอวัง
สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ